นี่ครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวมารับเสื้อที่โรงงาน ทอรุ่งอรุณ RE Group ครับซอ ก็เลยมอบเสื้อให้เป็นสิริมงคลแก่ช่องครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ฝากซอใส่ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
นี่เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ FC ครับ เรียบร้อยแล้วเสื้อโดโด้พาเที่ยวของเราเดี๋ยว ใครสนใจยังไงนะก็เข้ากลุ่มไลน์นะครับ เข้ากลุ่มไลน์ที่มีลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปเนี่ยครับโด
ขายตัวเท่าไหร่
โดถือสิ
ตัวละ
ตัวละ250ฮะไม่รวมค่าส่ง ราคาเดิมครับคุณตั๊กถือหน่อย
ราคาเดิม
ราคาเดิมแต่ว่าอันนี้เป็นรุ่น 200,000 นะครับ
อาจารย์เอาโทรศัพท์ให้ซอด้วยที่ขายเสื้อ
<laughs> นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเอาน้องแดงมารับเสื้อ ก็ เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็กดเข้าไปลิงก์ เสื้อโดโด้พาเที่ยวนะครับไปดู บอกขนาดเสื้อที่ต้องการนะครับ
เสื้อสวยมากค่ะ
แล้วก็ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ส่วนโอนเงินที่ไหนอะไรยังไงราคาตัวละ250แล้วก็ไม่รวมค่าส่งนะครับเพื่อนๆครับ เปลี่ยนเป็น L คุณมาเลือกเบอร์ L ให้เฮียคุณ
ไงเบอร์ L เนี่ย
เปลี่ยนเป็นเบอร์ L
ซอเอาเบอร์ L
นี่ใครยังไม่รู้จักเจ้าของโรงงาน
แต่ ถ้าพูดถึงซอใส่เบอร์ M
ทอรุ่งอรุณเจ้าของ โลโก้ล็อกอีเกิลนะครับขายดิบขายดีจนมีคนลอกเลียนแบบ
ซอใส่แล้ว
เอา
นะฮะให้ดูบรรยากาศของโรงงานล็อกอีเกิลเนี่ยสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศนะฮะ กองอยู่นี่ฮะรอเครื่องบินมารับ <laughs> ตอนนี้เครื่องบินบินวนหาที่ลงอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องกองไว้อย่างนี้ โด
นี่ไงซอเบอร์ M
เสื้อสวยไหม
ครับ
นี่ครับ มารับเสื้อแล้วก็ ขอ อนุญาตมอบเสื้อให้กับทางเฮียและซอเป็นสิริมงคลนี่ครับ
ได้
นี่ครับ นี่ครับผมถ่ายรูปท่านเจ้าของโรงงานขอบพระคุณเฮียมากครับนี่ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะ
อ่า
นอกจากที่จะผลิตเสื้อให้แล้วยังเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยเป็นนายแบบคนแรกให้นะฮะ
อ่า เฮงๆรวยๆอ่ะ
ครับโดโด เรียบร้อยยังเอาเสื้อวางคุณจัดให้ดีๆหน่อยเราจะไปละ
วาง
วันนี้ไม่ได้
วันนี้หยุดค่ะซอไม่ได้ไป
นี่ครับ
เขาทำความสะอาดอยู่ประจำความมาฉีดโควิดมาฉีดอะไร ต่างๆนานาเยอะแยะนะ
เสื้อสวยอันนี้ที่เฮียใส่คือเบอร์
เบอร์ L ครับ
L นะฮะเบอร์ L
รอบอก42
นะครับนี่ใส่ ก็เป็นไซส์ไม่เหมือนไซส์คราวที่แล้วนะครับเพื่อนๆฮะ
มันจะพอดีตัวใช่ไหมเฮียใส่พอดี
ผ้านุ่ม
เปล่าของเขาจะ ความที่เขาต่อข้างเขาจะ รอบอกเขาจะต่างกันแค่นิ้วเดียวนิ้วเดียว
ครับ
สองข้างก็2 นิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะซอยย่อยได้เยอะหน่อย
อ๋อ
นี่ผมสั่งตั้งแต่ S ไปถึง 2 3XL อ่ะ เพราะ 3XL เขาจะเท่ากับผม2
อย่างเช่นไอ้อก40ของเราเนี่ยเราก็ต้องใส่
ก็ไซส์ M
ให้ดู ข้างบนลง
ซึ่งไซส์
สายการผลิตนี่ต้องขึ้นบันไดขึ้นอีกนะฮะเป็นโรงงาน
M ผมเท่ากับ
ขึ้นไปเป็นสายการผลิต อันนี้ก็เป็นเรื่องสีที่จะเพ้นท์นะครับ ลิฟต์ขึ้น
จนพอวันนี้เขาบอกว่าไอ้คนที่น่าอิจฉาที่สุดคือครูตั๊ก
นี่ สัญลักษณ์โลโก้ของ
เพราะอะไรก็ไม่ได้ไปไหนเลยสอนอยู่แต่บ้านทำอาหารที่บ้านทานอะไรเนี่ย
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเสื้อโดโด้พาเที่ยวนะครับ Rock Eagle ตัวนี้
ไม่ได้นั้นเลย
ถ้าเพื่อนๆเคย
สนใจของน้องอะไรนะลูกสาวเฮีย
ไปต่างประเทศก็จะเห็นโลโก้นี้นะฮะขายอยู่
ลูกสาวสอน อ่ะน้องเฮีย
เนี่ยโลโก้นี้นี่ครับ
เสื้อสวยมาก อยาก
นี่ครับ